ลูฟี่ขึ้นแท่นหายนะตัวใหม่แห่งโลกการ์ตูนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหลังๆมานี้เนี่ยลูฟี่ก็จะเริ่มโดนแซวว่าเป็นตัวซวยเป็นตัวหายนะนะ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยโผล่ไปที่เกาะไหนโผล่ไปที่เมืองไหน เมืองนั้นจะต้องมีอันเป็นไปเมืองนั้นเนี่ยจะต้องมีเหตุให้เกิดการต่อสู้เกิดสงคราม จนเมืองนั้นๆ หรือเกาะนั้นๆเสียหายพังยับเยินเละเทะตุ้มเป๊ะกันไปข้างหนึ่งเลยล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าอารมณ์คล้ายๆโคนันนะที่คนแบบแซวกันนะว่าโคนันเป็นเด็กอัปมงคลไปที่ไหนคนตายที่นั่นลูฟี่ก็ feel คล้ายๆกันนะ <laughs> ไปโผล่เกาะไหนเกาะนั้นก็เละไปโผล่เกาะไหนเกาะนั้นก็ชิบหายนะ แต่นี้เนี่ยในมุมมองผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมลูฟี่ด้วยนะ เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วลูฟี่อ่ะมันไม่ได้เป็นตัวปัญหานะลูฟี่มันก็ไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวเขาแล้วก็ไม่ได้อยากจะสร้างความเสียหายให้ใครหรอกนะครับหลายต่อหลายเกาะหลายต่อหลายเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีปัญหาสะสมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วลูฟี่พอไปโผล่ที่เกาะนั้นๆพอไปมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์หรือปัญหานั้นๆลูฟี่ก็จะไปช่วยคลี่คลายปัญหาช่วยไปแก้สถานการณ์ให้กับเมืองนั้นๆเกาะนั้นๆเสียด้วยซ้ำไปนะแต่นั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อมีความขัดแย้งกันเมื่อรู้ต้นตอถึงปัญหาเมื่อรู้ว่ามันมีตัวร้ายตัวบอสอยู่เบื้องหลังลูฟี่ก็ต้องจัดการซัดหน้าคนนั้นๆนั่นแหละครับเพื่อที่จะถอนรากถอนโคนของปัญหาที่แท้จริงให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปนะกลายเป็นว่าลูฟี่ของเราเนี่ยเริ่มมีภาพจำแล้วว่าเป็นหนึ่งในตัวปัญหาเป็นหนึ่งในตัวซวยของโลกการ์ตูนนะ โผล่ไปที่ไหนเมืองนั้นเนี่ยมีอันต้องเละเทะเสียหายอย่างมากมายมหาศาลขึ้นมาเสมอเลยล่ะครับ